สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับช่องครูนนท์ Channel อีกแล้วนะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ไปหาป้ารัตนามาที่น้ำฟ้าแล้วก็ไป happy birthday หมอปลามานะครับผมตอนนี้ครูนนท์ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับผม รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทอะไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เข้าไปให้ดูนี่ครับ รีสอร์ทแจ่มจันทร์ใช่ไหม น่าจะใช่แหละครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผม บรรยากาศนะครับของรีสอร์ทแจ่มจันทร์โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับผมวันนี้มาพักผ่อนนะครับมา happy birthday น้องสาวหลานสาวของคุณนนท์เองนะครับ ก็จะพาทุกเพื่อนทุกคนไปดูนะครับ นี่มาดูเลยนี่นะฮะ บรรยากาศ ของรีสอร์ทแจ่มจันทร์นะครับผม นี่นะฮะ เรามาดูกันนะครับว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาลงไปเล่นน้ำนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะพาลงไปเล่นน้ำ พาลงไปเล่นน้ำนะครับ สักครู่หนึ่งนี่ มากับเพื่อนๆน้องๆ พี่ๆทีมงานทุกคนนะครับ นี่ฮะ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ เย้ สวัสดีอันนี้สวัสดีป้าเอ๋ วันนี้พา กันมาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
น้ำตกแก่งกระจานแจ่มจันทร์
ที่ไหนนะ
แจ่มจันทร์ค่ะ
แจ่มจันทร์ใช่ไหมหุยบรรยากาศนะ
จันทร์แจ่มจันทร์
บรรยากาศเลิศมาก ดูนี่ครับ นี่นะฮะ อุ้ยอยากเล่นนะดูไปดูลงไปดูข้างล่างป้าเอ๋พาไปดูข้างล่างหน่อยเดี๋ยวจะให้ป้าเอ๋พาไปดูข้างล่างนะครับว่า
ส่วนกล้อง
สถานการณ์ <laughs> ไม่ใช่สถานการณ์ บรรยากาศเป็นยังไง
ส่วนกล้องอ่ะ
อ่ะเข้าไปอันนี้ แดนเซอร์รุ่นบุกเบิกนะฮะจากทีมงานอินทนนท์แดนเดี๋ยวจะให้ป้าเอ๋ไปพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงอุ้ยน่าเล่นอ่ะ
ก่อนลงเขาให้สวมชูชีพกันทุกคนนะ
อุ้ย จริงเหรอ
ที่เนี่ยก่อนลงน้ำเขาให้สวมชูชีพกันทุกคนเพื่อความปลอดภัย
อุ้ยน่าเล่นมากอ่ะดูดิสุดยอดดูดิ
ลอยน้ำมันมีสไลเดอร์ด้วยนะจ๊ะ
ดูนะ เป๊ะมากเลยอ่ะ
เอ้า
เอาผ้าเช็ดตัวโรงแรมเหรอ
นี่ไง อุ้ยดูดิสถานอุ้ยที่เที่ยวแบบว่าเลิศจริงบอกก่อนบอกก่อน
ไปหมดแล้วขอ
บอกก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวเขา
ถ่ายรูปอะไรนี่อันไลฟ์สดอยู่นะจ๊ะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาผลักกูตกน้ำ
พี่เอกมึงไม่เชื่อใจกูเลย
มือไม่ค่อยน่าเชื่อใจโอ้แก๊ปเขาบอกให้ใส่รถชูชีพใส่เสื้อชูชีพ
เดี๋ยวตกลงไปไม่ได้นะ
อีแก๊ปอยากเรียก
<laughs> ถ่ายรูปอะไรนี่อันนี้
อันนี้ไก่กล้องที
ไลฟ์สด YouTube อยู่จ้ะ
เนี่ยก็พากูกระโดดลงน้ำด้วยอีแก้วเขา
นี่นะครับเพื่อนทุกคน
ให้ใส่ผ้าถุง
อย่า เขาบอกให้ใส่ชูชีพไหนชูชีพยังไม่เห็นชูชีพเลยอ่ะ <laughs> โอ้สนุกสนานนี่นะครับบรรยากาศอุ้ยน่าเล่นน้ำมากเลยอ่ะดูดิ นี่ดูดิ อ่ะกินข้าวแล้วเหรอ ฮะ ไม่ต้องใส่ชูชีพแล้วเอ๋แค่หน้าอกมึงก็ลอยได้แล้วล่ะ นี่นะครับ ชุดแตงโม แตงโมจินตลา แตงโมแตงโมแตงโม น่ารักมากนะครับ นี่ อันนี้ก็บรรยากาศนะครับของ โหดูดิ นี่นะฮะ ข้างล่างจะเป็นแบบเหมือนพื้นน่ะ เป็นพื้นแบบเหมือนปูน แต่เขาทำเหมือนพื้นปูนมากเลยนะครับ ดูดิ บรรยากาศดีมาก ดูสิ โอ้ เลิศมาก อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ อยู่มาทางแถวแก่งกระจานนะครับผม นี่นะฮะ ดูดิ เลิศจริง คนก็มาเล่นน้ำเยอะเยอะ เนี่ย อยากเล่นน่ะ บรรยากาศดี สุดยอด เป๊ะมากนะครับ เป็นยังไงบ้าง น้ำเย็นไหมเอ๋
ใช่
ชื่นใจ <laughs> นี่นะฮะ อยาก เดี๋ยวดิจะกินข้าวกันหรือยังหรือยังไม่กินข้าว
ยังไม่กินข้าวเลยรอเจ้ามือลงมาเลี้ยง
เราจะมือเหรอ ทำไมไม่ออกเองอะ
ฮะ
ฮะทำไมไม่ออกเอง
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ จังไรมาก
เรียกแบบ
นี่เลิศจริง บอกไม่มีตังค์ อยากเล่นน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะลงมาเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับของแจ่มจันทร์รีสอร์ทนะครับ มาครั้งแรกนะเนี่ยที่จังหวัดเพชรบุรีพอดีว่าไปบ้านหมอปลามานะครับผมแล้วก็ ไปหาป้ารัตนามาก็เลยแบบว่าแวะมานะครับผมพอดี มาวันเกิดมาจากวันเกิดหลานสาวนะครับ ที่แจ่มจันทร์รีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวดู นี่นะครับ บรรยากาศเลิศมาก
ไปเล่นสไลเดอร์เลยปะ
เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามากันเรื่อยๆนะครับลงมาแล้ว ทีมงานของเรา
ลงแล้วค่ะ
นี่นะครับ
พี่อาร์ม มันเต็ม
ไม่ตอนนี้ได้แล้วไม่เต็มหมดเลย
มันเต็ม เดี๋ยวเขาเช็คบิลเดี๋ยวเขาจะเอาลงมาให้
นี่นะฮะ
เดี๋ยวรอเขาเช็คบิลก่อน
อุ้ย เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน
เขาเก็บตัวเรา
<coughs> เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน นี่นะคะจะมีสไลเดอร์ด้วย อุ้ยน่าเล่นจัง ดูดิ ดูมีสไลเดอร์ด้วย นี่ นี่ อยากเล่นน่ะ เดี๋ยวจะลงมาเล่น อุ้ย น่าเล่นจังเลยอ่ะ เสียดายอ่ะ น้องอีกคนนึงไม่ได้มา ยังเดินทางมาพรุ่งนี้ น้ำไหลทานใสมาก ดูดิ ดูดิ อุ้ยเขามีเรือนู่นด้วย ดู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 มีเรือนู่นด้วยน่า นี่ครับ ไหลล่องมาจากไหนเนาะ น่าเล่นอ่ะ ดูสิ น้ำก็จะแบบว่าใสจริงๆ เหมือนประมาณว่าไหลมาจากที่แก่งกระจานนะครับ เพราะมันเป็นทางสายน้ำเดียวกันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนแล้วก็เราก็จะลงมาเล่นกันนะครับ
เพราะเราไก่ไม่ได้มันจริง
นี่ เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวนะครับ ก็แนะนำนะครับที่แจ่มจันทร์รีสอร์ทนะครับ โอ้รีวิวสุดฤทธิ์ <laughs> ส่วนลดให้ด้วยนะคะ <laughs> ดูส่วนลดให้ด้วยนะครับ <laughs> แจ่มจันทร์รีสอร์ทนะครับ มาเลยมาเลย ใครเคยมาแล้วทักทายได้นะคะผมใครที่เคยมาที่นี่นะครับ
ข้างบนเขาบอกถ้าโตว่างเขาจะเอาของลงมาให้ ฮะ
มีน้ำใสแล้วก็ โอ้โห ตอนแรกพี่น้ำฟ้าบอกว่า พี่น้ำบอกว่าให้คุณนนท์
เพราะถ้าเกิดว่าเขาอันนี้อ่ะน้อยมากที่เขาจะ
ไปตกหมึกกับป้ารัตนาก็เลยบอกว่า โอ๊ยป้ารัตนาพี่น้ำฟ้าครับพอดีว่า นนท์มางานวันเกิดนะครับ ของหลานสาวแล้วนี่ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะ ไปหานะครับ อีกรอบนึงนะครับผม
เขาบอกว่า
ที่พอดีแวะไปหาป้ารัตนาแล้วก็ไปอวยพรวันเกิดให้หมอปลาด้วยนะครับผม โหอันนี้ดาราของเรานะครับ จากวงหมอลำนะฮะ <laughs> โอ้โห ใช้ชีวิตเหมือนไฮโซมากอะอยู่วงหมอลำ <laughs>
อากาศดีมากเลยค่ะ
อากาศดีมาก
บรรยากาศสดชื่น
บรรยากาศสดชื่น
มาพักผ่อน
ดารา
สายปอด
<laughs> สวยมาก
สักหน่อยก็ลงเล่นน้ำแล้วค่ะ
อุ้ยแต่แบบว่าอันนี้นะเลิศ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 จริงเลิศเลิศเลิศโอเคนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับ
ดูพื้นป่าสิคะ
ไปทานอาหารก่อนแล้วก็ไปทำภารกิจนะครับ
เดี๋ยว
อาจจะไปลงเล่นน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวพบกัน
ดูพื้นป่าสิคะ
ฮะ
น่าเข้าหาเห็ดมากเลยค่ะ
<laughs>
เล่นน้ำเสร็จเข้าหาเห็ดได้เลยค่ะ
เล่นน้ำเสร็จเข้าหาเห็ดได้เลย
ลงปลาสดๆมาขึ้นมาทำกินเองได้เลยค่ะที่
เป๊ะมากเป๊ะเป๊ะนี่ก็ทีมงานของเรานะครับ นี่นะฮะ มาเที่ยวเล่นกันนะครับผมยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับผมช่องครูนนท์ Channel นะครับผมติดตามได้ทางช่องครูนนท์ Channel นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ทุกๆคนแฟนคลับทุกคนนะครับไลฟ์สดนะครับผมมาเที่ยวกันนะครับ สนุกสนานกันไปแล้วแล้วก็เรามาเที่ยวกันนะครับผม นี่นะฮะบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ สุดยอด บอกก่อนสุดยอดจริงๆนะครับ ฝากช่องครูนนท์ Channel นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
น้ำ
เจอกันนะครับบ๊ายบาย
โทรศัพท์ตกจุกเนาะไม่ได้ลง
<chuckles>